สวัสดีท่านผู้ชม ข่าวร้ายนะฮะฝนตก ต้องรีบเก็บข้าวของก่อน ที่ฝนจะตกแรงกว่านี้ นะฮะ ข่าวร้ายท่านผู้ชม ฝนตกฝนตก ด่วนเลยจีเลย เก็บของนะพี่น้องเอ้ย เก็บอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หลบฝนก่อน โอ้ยฝนก็ได้เนาะ ตกอะไรยามนี้ ฝนตกนะพี่น้องเอ้ย โอเคเรียบร้อย บีแต่เราหยอด อ่ะ เก็บข้าวของเรียบร้อย นะฮะเดี๋ยวไปล้างมือก่อน รอดูฟ้าฝนก่อนเดี๋ยว เอาปูน เออเอาไปไว้ไหนดีปูนนี่ เออ เดี๋ยวหาที่วางปูนก่อน ทุกท่าน ไว้ไหนดีวะ ปูนของเรา อ๋อไว้นี่ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาปูนยกมาไว้นี่แล้วหลังคาคลุมเอา นะ เออ ปูนมาไว้ตรงนี้ ฮะ ฮะ อืม ดูนะ สาธิตวิธีการยกปูนนะทุกท่าน นะ เอาไปทำตามได้นะทุกท่าน นี่คือการยกปูน ลงจากรถนะครับ ดูนะท่านผู้ชม แล้วก็ ยกลงมาเพื่ออะไรไม่รู้ นี่ ดูดูนะวิธีการยกปูนคนเดียว คนฉลาดเขาทำกันอย่างนี้ นี่ดูดูนะทุกท่าน อืม นะ นี่คือการยกปูนคนเดียว แล้วก็เหนื่อยคนเดียว แล้วก็หลังคามาคลุม ฝนอะไรมาตกตอนนี้นี่ อ่ะจบ ฝนตกทุกท่าน อ่า อ่ะคลุมไว้ก่อน อ่า มา ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม